แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
ประเมินสถานศึกษาพอเพียง คำพ่อสอน เศรษฐกิจพอเพียงเป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แค่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มซะด้วยซ้ำไป พระบรมราโชวาท ผ่านมูลนิธิชัยพัฒนา โรงเรียนมารีอนุสรณ์ ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อย หมู่ สิบสาม ตำบลชุมเห็ด อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ เปิดทำการสอนเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ปัจจุบันมีเนื้อที่ ห้าสิบสี่ ไร่ สาม งาน โดยมีบิชอปยอแซฟ ชูศักดิ์สิริสุทธิ์ เป็นผู้รับใบอนุญาต บาทหลวงดอกเตอร์จักรีพันสมบัติ เป็นผู้แทนผู้รับใบอนุญาต ผู้จัดการ และผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนเปิดทำการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับการศึกษาปฐมวัย ถึงระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย มีจำนวนนักเรียน สองพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด คน มีครูและบุคลากรจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบสอง คน โดยมีวิสัยทัศน์โรงเรียนคือ โรงเรียนมารีอนุสรณ์ เป็นโรงเรียนคุณธรรมต้นแบบ จัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพและมีความสุข สอดคล้องหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มุ่งสู่มาตรฐานสากล เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ตามวิถีคริสต์ โรงเรียนมารีอนุสรณ์ได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า มาเป็นแนวทางในการพัฒนาการศึกษา มุ่งเน้นการจัดการศึกษาให้กับผู้เรียนอย่างมีคุณภาพ มีมาตรฐาน ก้าวสู่สากล พัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะด้านคุณธรรม ทักษะด้านวิชาการ ทักษะด้านการดำรงชีวิต ทั้งการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนมารีอนุสรณ์บริหารงานโดยผู้บริหารมีภาวะเป็นผู้นำ บริหารแบบการมีส่วนร่วม โดยยึดหลักการบริหารแบบธรรมาภิบาล มีกระบวนการบริหารและการจัดการของผู้บริหารสถานศึกษาที่เป็นระบบ โดยใช้กระบวนการบริหารแบบวงจรบริหารงานคุณภาพ พี ดี ซี เอ เอ โดยยึดคุณธรรมนำความรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้แนวคิดการบริหารจัดการศึกษาแบบมีส่วนร่วม Mary Model สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุข และที่สำคัญ โรงเรียนได้ออกแบบหลักสูตรตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทุกระดับชั้น ภายใต้สองเงื่อนไข ความรู้คู่คุณธรรม ร้อยรักสามห่วง ความมีเหตุผล พอประมาณ มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี ซึ่งนำไปสู่สมดุลสี่มิติ และพร้อมรับการเปลี่ยนแปลง เพื่อก้าวเข้าสู่การขับเคลื่อนสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนมารีอนุสรณ์มีอาคารสถานที่มั่นคง แข็งแรง โรงเรียนสะอาด บรรยากาศดี ร่มรื่น มีการจัดแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยการนำของผู้บริหารสถานศึกษา ซึ่งมีภาวะการเป็นผู้นำด้านคุณธรรม และด้านหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่นำสถานศึกษาไปสู่ความสำเร็จอย่างน่าภาคภูมิใจ เรียนมารีอนุสรณ์มีการจัดกิจกรรมให้ผู้เรียนได้รู้จักศักยภาพของตนเอง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่หลากหลาย พร้อมทั้งให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาท้องถิ่นที่สอดคล้องกับภูมิปัญญาท้องถิ่น ประเพณี ศาสนาและวัฒนธรรม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ใช้กระบวนการพัฒนาอัตลักษณ์และเอกลักษณ์ของสถานศึกษา เพื่อส่งเสริมให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย มีคุณธรรม จริยธรรม โดยการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหาร ครู บุคลากร นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน เพื่อพัฒนาและส่งเสริมการทำความดีไปสู่สังคม โดยใช้กิจกรรมส่งเสริมด้านต่างๆ นักเรียนมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาต่างๆ จนทำให้ผู้เรียนมีคุณธรรมเชิงประจักษ์ เกิดจิตอาสา มีส่วนร่วมในกิจกรรมเพื่อสังคม และสาธารณประโยชน์ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างน่าชื่นชมยินดี โรงเรียนมารีอนุสรณ์มีการสร้างความตระหนัก ความเข้าใจ เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีโครงการที่พัฒนาบุคลากร เพื่อสร้างความตระหนักให้แก่บุคลากรอยู่เสมอ และบุคลากรได้รับการพัฒนา ศึกษาดูงานแหล่งเรียนรู้ต่างๆอยู่เสมอ พร้อมทั้งส่งเสริมให้บุคลากร แสวงหาความรู้อย่างต่อเนื่อง มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เช่น กิจกรรมออมทรัพย์ บุคลากรมีการวางแผนการดำเนินชีวิต ด้านเศรษฐกิจ ปฏิบัติตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแบบอย่างทั้งด้านสังคม สิ่งแวดล้อม ศาสนา และวัฒนธรรม โรงเรียนมารีอนุสรณ์มีการติดตามผลประเมินผล และสรุปผลการประเมิน เพื่อนำไปใช้ในการพัฒนาบุคลากร มีการรายงานผล เผยแพร่ การดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามสื่อช่องทางต่างๆ โรงเรียนมารีอนุสรณ์จัดกิจกรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้การพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมอย่างเข้มข้นเสมอมา ไม่ว่าจะเป็นสถานศึกษา ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนทุกคนได้ดำเนินชีวิตให้สอดคล้องตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงในทุกๆด้านอย่างเต็มภาคภูมิ จากผลการจัดกิจกรรมของโรงเรียนมารีอนุสรณ์ที่กล่าวมานั้น ส่งผลให้โรงเรียนมารีอนุสรณ์ได้รับรางวัลทั้งในระดับภูมิภาค ระดับชาติ และระดับนานาชาติ อาทิเช่น ได้รับรางวัล เอ็ม โอ อี Awards สาขาส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม จากกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับการคัดเลือกนำเสนอกระบวนการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม จากกระทรวงวัฒนธรรม ได้รับรางวัลโรงเรียนรางวัลพระราชทานประถมศึกษาขนาดใหญ่ จากกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับรางวัลโรงเรียนรางวัลพระราชทานระดับก่อนประถมศึกษาขนาดใหญ่ จากกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับคัดเลือกพร้อมรับโล่ให้นำเสนอกระบวนการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม ระดับปฐมวัย จากศูนย์คุณธรรม ได้รับรางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ต่อกระทรวงวัฒนธรรม วัฒนคุณาธร ประเภทกลุ่มบุคคล ได้รับรางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ต่อกระทรวงวัฒนธรรม วัฒนคุณาธร ประเภทเยาวชน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านการประเมินรับรองมาตรฐานโรงเรียนคุณธรรม ระดับโรงเรียนคุณธรรมต้นแบบ จากศูนย์คุณธรรม กระทรวงวัฒนธรรม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับโล่รางวัลผู้สนับสนุน พัฒนาโปรแกรมบริหารจัดการการแข่งขันทักษะวิชาการ โรงเรียนเอกชน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับโล่เชิดชูเกียรติ องค์กรคุณธรรม Awards Moral Awards สองพันยี่สิบเอ็ด จากกระทรวงวัฒนธรรม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลโล่เกียรติยศ องค์กรคนดี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากคณะกรรมการวุฒิสภา คณะกรรมการการศาสนา คุณธรรม จริยธรรม ศิลปะและวัฒนธรรม วุฒิสภา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับเกียรติบัตรในการพัฒนากระบวนการรับรองมาตรฐานโรงเรียนคุณธรรม จากศูนย์คุณธรรม องค์การมหาชน กระทรวงวัฒนธรรม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลให้เป็นสถานศึกษาต้นแบบ นำร่อง หลักสูตรการป้องกันการทุจริตจากกระทรวงศึกษาธิการ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านกระบวนการรับรองมาตรฐานโรงเรียนคุณธรรม ระดับโรงเรียนคุณธรรมต้นแบบ จากเครือข่ายโรงเรียนคุณธรรมคาทอลิกภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับโล่รางวัลโรงเรียนรางวัลพระราชทาน ระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ สาม ครั้งในรอบ สิบ ปีแบบยั่งยืน จากกระทรวงศึกษาธิการ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับรางวัลรับรองมาตรฐานโรงเรียนคุณธรรมต้นแบบ จากเครือข่ายโรงเรียนคุณธรรมคาทอลิก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จากเส้นทางการจัดการศึกษาแบบอย่าง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงดังที่กล่าว ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนมารีอนุสรณ์ได้รับการพัฒนาเต็มตามศักยภาพ พร้อมเป็นบุคลากรที่ดีของสังคม ซึ่งเป็นที่ประจักษ์ว่า โรงเรียนมารีอนุสรณ์เป็นโรงเรียนยอดนิยมจากอดีตจนถึงปัจจุบัน โรงเรียนมารีอนุสรณ์ขอสัญญาด้วยพันธกิจและจิตสำนึกว่า จะจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคนให้เป็นมนุษย์ในทุกมิติ ดั่งคำขวัญของโรงเรียนที่ว่า ประพฤติดี เรียนดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม
รักเมตตา
ซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์ กตัญญู อยู่อย่างพอเพียง